สะเกษเพชรบ้านแพง ศรีสะเกษแดนปราสาททอง ของกระเทียมดี
ไหนบอกว่าจะเลิกถ่ายคลิปแล้ววันนี้
เขตดงลาน
เดี๋ยว
21 คลิป
โอ้ยบ่แม่นดอก
ปวดโป้ปานนั้นมาสีเศร้าไทย
บ่ได้
นั่นแหละวันนี้ 21
คลิปที่เท่าไหร่แล้ว 21เตี๋ย
22 2แล้ว
เป็นมือใหม่แล้ว
ปาดคนเบาหวานขึ้นตาใกล้ตายแล้วเตี๋ย
ติด
เบาหวานขึ้นใกล้ตายแล้ว ถ่ายคลิปไรเบาหวานขึ้นตา
บ่อยากได้หลุดนี่ เผาอย่างเดียวนี่
เบาหวาน
แล้วแต่
เดี๋ยวเงินมานำบ่
บ่
มันมีเงินผมไม่มีเงินสดเลยไหม มีแต่เงินโอน
นี่ไง
อะไรให้แม่หน่อย FC ฝากมาให้
ติดหนี้ 1,500 เด้อ มื้ออื่นเด้อจะเอา 1,500 เด้อ น้อย มื้ออื่นเด้อจะเอา 1,500 ร่วมกัน
โอ้ จะเก่งเก่งค่ะได้
ผ่านถนนแล้ว
ได้ยังเก่งค่ะได้
ไอ้
ป้าด
ไอ้ กินข้าวนำกันจังหน่อย
โอ้ย โจยังซุ่มนี่กระได
น้ำตก น้ำตกหมู
เฮ้ย ส่งกระดาษ ต้นไหลจนด่าหัว
ถ่ายสองสองหมดเลย สองสอง บอ ถ้าถ่ายสองสอง
สองซอง
เออ ช่องเดียวถ่ายสองคน
อ๋อ
เอาบ่ทันแล้วทีเดียวนี่ จะเก็บ
21 อย่ามายุ่ง
จ้า อย่ามายุ่งได้ไหม มาวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นมาก เอาชีวิตตัวเองให้รอด
ก็ที่รักเขา
อีผากมึง
อันนี้ก็เป็นแฟนเขา อันนี้ก็เป็นพ่อเขา ก็เป็นแม่บางครั้ง
สงสารคู่ชีวิตมึงจังเลย จะมีหมองได้เป็นตะกินเลย
แต่ก่อนก็อึมมาก
เดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปเหลือแต่กระดูก
เดี๋ยวแล้วก็หลายงาน แม่สุภาพจะได้งานก็จะสลัดอยู่ค่ะ แม่สุภาพเนี่ย
ชุดใหม่อีกแล้ว ชุดใหม่อีกแล้ว เออ ปัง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  ไม่หน่อยนอดไปมันเนี่ยนะ อ้าว
เอาพอที่ใจขาดละตี
<laughs>
ฮะ
มี69,000อยู่สองคลิป
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปแล้วพ่อ
ฟังวะ
คลิปแกล้งวัยรุ่นนะ
เออเก่งไหมรุ่นโอ้คอมเมนต์เป็นพันไหม ไม่แต่แบบเปะดีๆทั้งนั้นเลยไอดอลเลย โอ้ยถ่ายคลิปนี่ก็พักแล้วล่ะมาเดียวเอ้ย ถ่ายคลิปนี่ก็พักแล้วล่ะ ได้แม่ไม่ยังคักแม่แต่ เจ้าเลยจำปาเจ้าเลย
ฮะ
เจ้าเลยจำปา
จำปาบอกเออ พอก็ต้องรับจำปาตลอดนั่นแหละ
แม่นพอมันมวนเด้
ถูกต้องแล้วเออ
มันต้องโอ้ยแม่
แม่มันมวน งอเอาคนมาอยู่เด้
แม่น
ต้องเอาจำปา
งอมันกินนี่หลาย
เออ
ต้องจำปา
คือพลังสังทองในจังมือ
บ่
ไม่เล่ากับผัวผมผาก
ไปเริ่มในบักบาด
เออ หน้ามันงอน่ะคือปาดอยู่ <laughs> โอ้ยเมื่อละบ่
ไอ้ผีเสื้อ
ขอโทษพ่อข่อย
แมงกะเบี้ย
แมงกะบี้
อะไรนะ
แมงกะบี้
นานี่ว่าต้องเอาแม่งกับบี้ทางอ่ะ อึ้ง
โอ๊ย
เอาอึ้งมาติด
เอาเรื่องไหนมาติดอะไร
พักนะเด้อ
ก็เป็นบ่จ้า
พักนะ นี่ไหม
อันนี้หลานติดอึ้งอะไร
พัก
บ่ได้ญาติ
ติดกิฟ
ไม่ได้มาแต่กบแต่เป็นกิฟเฉย
ติดกิฟตามฤดูกาลดิ
ไปโหลดใส่นี่
ติดกิฟตามฤดูกาลแมนฤดูกาลแล้วจะเป็นอึ้ง
เน็ตสาเลย สู้เน็ตจากห้องบ่ได้
เฮงเฮง
ถอนคนกี่แหกกันแหม
ขอกันใช้ถึงเรื่องคนแก่
ผีเสื้อเอาผีเสื้อออกหน่อยน่ะ ให้กระเบื้องน่ะ จักทายยังได้22คลิป
ฮะ
ทายได้22
ทาย แล้วแต่ว่าจะซ้อมเราก่อนเลย
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอกราบขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ทุกสถานที่
เสือตัวน้อย
ขอบคุณ FC แฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกสถานที่ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรี
ขาอ่อนเลย โอ้โห โซเพีย โซเพีย
โซฟา
โซ ฟ้อนงามหน่วยนาดขนาดเลยป๊าด
พ่อกันอยู่หนอง
เดือนหนึ่งถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งนี่ก็ได้นี่
แม่ไปขอกำลังใจเลยไปให้กำลังใจเลยก็รู้ ไปพ่อเลยด้วย
เออสุดๆนะครับ มาเด้อเห็นขวัญบ่าวเอกเฮ้ยเฮ้ยเห็นบ่าวเอก มาเด้อขวัญเอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ แม่น เอาเป็นเศษจังซี่ ก็เป็นเศษเศษ เฮ้ย
พี่น้องเข้าไปเบิ่งนางเอกหลายๆนี่
เสียนนท์กับสองกล่อง จะได้ตรวจแล้วเนาะ
3 โมงเช้าพี่น้องครับหัวใจคิดฮอด
ไปเบิ่งคนก่อน
ลมอีสานเอ๋ย สวยพากันจันโรคไป วัฒนธรรมของไทยอีสานนี่อย่าทิ่มปล่อยเด้อ ห้อยโบราณเพิ่นสร้างไว้ ให้เห็น หูสัวลูกหลานเด้อ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ปาดคน
ละทานผู้ฟังเอ้ย
ปาดคนแหม
โอ้ยหนอคนเมืองสีมีใจกวงท่านยังห่วงดอกลูกหลานคงความหักให้นานนานได้บัดแจเด้อเอาไว้ ทั้งอีสานกับเหนือใต้รวมน้ำใจบ่ได้แดงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากเบิ่งแยงบ่ลาลาหากมีงานเอาไปจ้างได้คือเก่าดอกคือลัง เชียร์เอาไว้ให้ดังดังฝากผู้ฟังเด้อเจ้า ขอเป็นลูกเป็นเต้า มาเศร้าพอได้กิน ผู้นำโจยมมานินขอพระคุณเด้อแฟน ขอพระคุณเด้อแฟน
ครับนะครับสวัสดีครับ